พี่น้อง ข้ามฮั้วมานี่กัน เอ้ย อึบ อึบ เอาหนามบักจับ เบิ่งค่ะ เบิ่ง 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 อันนี้หม่องพ่อมาใส่ไซเด้อพี่น้อง น้ำไหล น้ำข้ามถนน อันนี้เป็นถนนนะคะเนี่ย ฝั่งนั้นเป็นห้วย ลอดใต้ถนนเป็นท่อน้ำนะคะเนี่ย ดู พุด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 เข้านาเขาค่ะ แต่ว่าข้าวปีนี้พัดมีหญ้าหลาย เพราะว่าช่วงเพิ่นเฮ็ดนาใหม่ๆ ฝนบ่ตกนะคะพี่น้อง เพิ่นฉีดยาข้าวบ่ทันเนาะ ก็เลยกลายเป็นนาข้าวกับหญ้าอยู่นำกัน พอปานกัน โอ้ย น้ำไหลลวงๆ เขาค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิใส่ไซตรงนี้ล่ะพี่น้อง ไหลเข้านา โอ้ คันฝนตกมื้อแลงอีกนี่ก็สิมาอีกแฮงอยู่ค่ะเนี่ย